ใส่แล้วขาวใส่แล้วหน้าสว่างมันจะเป็น feel แบบที่แบบอ่าอย่างตะกี้ฟ้าธรรมดามันจะเป็นสีสดใช่ไหมสีสันสดใสใช่ไหมแต่พอเป็นฟ้าเนี้ยมันจะเป็นฟ้าตุ่นๆที่แบบ ใส่แล้วดูเก๋อะฟ้าตุ่นกับ feel เนี้ยเนี่ยอันเนี้ย feel feel คล้ายๆกัน ฟ้าตุ่นน้ำตาลคือใส่แล้วหยิบมาใส่ได้เรื่อยๆแล้วก็เหลืองอย่างเงี้ยลูกค้ามันดูเป็นเป็นสีสันสดใสขึ้นมานิดนึงแต่แต่แต่ใส่แล้วแบบดูเป็นคนเรียบร้อยอะ <laughs> ดูไม่ฉูดฉาดอันนี้โทนแก๊งนี้นะ อันนี้โทนแก๊งนี้นะเห็นไหมสวยมากสลับเป็นงานผ้าบางนะคะก่อนกดสั่งลูกค้าขาลูกค้าเข้าใจ feel งานกันก่อนเด้อบางคนไม่เข้าใจเลยจริงๆบางคนมาถึงปุ๊บกดอย่างเดียวเลยไม่ถามอะไรกันเลยถามกันหน่อยก็ดีลูกค้าขาผ้าบางมากไหมสีดำกับสีขาวจะเป็นสีที่บางที่สุดนอกนั้นลูกค้าขาใส่ชุดชั้นในได้เลยปกตินะคะสำหรับใครที่กำลังจะกดสั่งนะคะลูกค้าขาฟังไม่ทันพิมพ์รอบอกรอบเอวขึ้นมาถามนะคะไล่สีใส่กันนะรัวๆเร็วๆให้เลยนะคะสำหรับใครที่รอดูสีอยู่ใจเย็นๆเด้อใจเย็นๆเด้อมา